เพื่อนๆเคยแหงนมองดูบนท้องฟ้า แล้วก็ไปเห็นเข้ากับอะไรแปลกๆลอยอยู่ด้านบน แล้วรู้สึกว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่ดาวตกหรือเครื่องบินไหมครับ จากนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เราคิดต่อว่ามันอาจเป็นสิ่งลึกลับที่มากกว่านั้น ใช่แล้วครับ ผมกำลังหมายถึง UFO UFO หรือที่เรามักจะใช้เรียกยานพาหนะของเหล่าเอเลี่ยน ที่คงได้เห็นกันชัดๆเนี่ยแค่ในภาพยนตร์ไซไฟ แต่ที่ผ่านมาก็มีผู้คนมากมายนะครับที่บอกว่าพวกเขาเจอเข้ากับสิ่งประหลาดเหล่านั้น ที่ทำให้สามารถเข้าใจได้ว่าเป็น UFO ในสถานที่ต่างๆทั่วโลก แถมมีหลายครั้งที่กองทัพสหรัฐเนี่ยออกมายอมรับเลยว่าพวกเขากำลังไล่ล่า UFO อยู่จริงๆ แต่ไม่ได้มีการยืนยันนะครับว่ามันคือยานของมนุษย์ต่างดาว มันเป็นวัตถุที่บินได้ที่ไม่ระบุตัวตนแค่นั้นเองครับ ไหนจะข่าวล่าสุดที่นาซ่าเนี่ยได้ประกาศว่า พวกเขาเนี่ยพบสัญญาณคลื่นวิทยุที่ส่งมาไกลมากจากกาแล็กซี่อื่น ถึงมันจะมีการยืนยันแล้วนะครับว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นคลื่นวิทยุที่เกิดจากธรรมชาติ ไม่ได้ถูกส่งผ่านมาจากเทคโนโลยีต่างดาว แต่ก็นับว่าเป็นสัญญาณที่ถูกส่งมาไกลที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยแหละครับ ถึงแม้จะไม่มีการยืนยันเกี่ยวกับการมีตัวตนอยู่จริงของมนุษย์ต่างดาว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้ก็ทำให้ผู้คนเนี่ยจับมาเชื่อมโยงกัน และยิ่งเพิ่มความเชื่อว่าสิ่งที่พวกเขาเคยเห็นเคยได้ยินอาจเป็นสิ่งมีชีวิตนอกโลกจริงๆก็ได้ วันนี้ผมจะขอยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่น่าสนใจมาสักหกเหตุการณ์ เกี่ยวกับการค้นพบสิ่งประหลาดที่อาจจะเป็นยานของมนุษย์ต่างดาว แต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันหน่อยนะครับ ความจริงแล้วคำว่า UFO เนี่ยมาจากคำว่า Unidentified Flying Object หมายถึงวัตถุบินที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ พวกเขาจะใช้เรียกสิ่งที่บินอยู่บนท้องฟ้าที่พวกเขาไม่สามารถระบุตัวตนของมันได้นั่นเอง ถ้าจะพูดให้เห็นภาพก็คือในฉากหนึ่งของเรื่อง Iron Man ภาคแรก ที่โทนี่สตาร์คใส่ชุดเกราะออกไปบินทดสอบ และทางกองทัพเนี่ยก็ได้ส่งทีมไล่ล่า เมื่อกองทัพไม่ทราบว่าสิ่งนั้นคืออะไร ก็จะใช้คำว่า UFO นั่นเอง ซึ่งอาจจะใช่หรือไม่ใช่จานบินของมนุษย์ต่างดาวก็ได้ แต่ด้วยความที่มันเข้าใจง่าย ผู้คนเลยนิยมใช้คำว่า UFO เนี่ยแทนยานพาหนะของเหล่าเอเลี่ยนนั่นเองครับ ซึ่งในเนื้อหาต่อไปนี้ผมจะขอแทนคำว่า UFO เนี่ยหมายถึงยานบินของเหล่าเอเลี่ยนเพื่อความเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ วิลเชอร์ ประเทศอังกฤษ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า หญิงสาวคนหนึ่งเนี่ยเขาได้เล่าว่าขณะที่เธอกำลังออกไปตากผ้านอกบ้านเนี่ย เธอได้เห็นดวงไฟดวงหนึ่งอยู่บนท้องฟ้า ตอนนั้นน่ะเธอเข้าใจว่าเป็นดวงดาว แต่พอดูไปดูมาไฟดวงนั้นเนี่ยเคลื่อนที่เร็วมาก และพุ่งไปทางตะวันตก ส่วนด้านตรงข้ามกับที่ดวงไฟพุ่งไปเนี่ยก็ได้กลายเป็นสีแดง เธอได้เรียกแม่ออกมาดู พวกเขาเห็นดวงไฟนั้นแยกแสงสีขาวออกเป็นสองส่วน และพุ่งไปทางทิศตะวันตกด้วยความเร็ว พวกเขายืนดูจนแสงเหล่านั้นเนี่ยลับขอบฟ้าไปแต่ก่อนจะลับสายตาไปเนี่ยพวกเขาเห็นว่าตรงปลายของดวงไฟที่ลอยออกไปน่ะมันเป็นสีแดงครับ สองแม่ลูกเนี่ยโทรแจ้งตำรวจและตำรวจเนี่ยก็ได้ติดต่อกับ อาร์ เอ เอฟ Lanham ให้มาตรวจสอบเมื่อตำรวจตรวจสอบแล้วเนี่ยก็ไม่พบร่องรอยวัตถุใดๆในรัศมีที่พวกเธออาศัยอยู่เลย ทางด้านพวกเธอเองเนี่ยก็ยืนยันว่าพวกเธอเนี่ยไม่ได้ดื่มเหล้าและไม่ได้เห็นภาพหลอนจากความมึนเมาอย่างแน่นอน อาร์คันซอ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ชายชาวอเมริกันสองคนที่ชื่อว่าเทอร์รี่เลิฟเลสกับโทบี้เล่าเหตุการณ์สุดแปลกประหลาดที่ว่าพวกเขาเนี่ยพบแสงสว่างสามดวงอยู่บนท้องฟ้าบริเวณอุทยานเดวิลเดนหรืออุทยานทางตอนเหนือของรัฐอาร์คันซอ ขณะที่พวกเขาเนี่ยตั้งใจจะไปพักผ่อนตั้งแคมป์กันแสงไฟทั้งสามดวงเนี่ยก็เคลื่อนตัวมาอยู่เหนือหัวของพวกเขาและจังหวะนั้นเองพวกเขาได้เห็นว่าแสงเหล่านั้นเนี่ยออกมาจากปริซึมสีดำซึ่งกว้างพอๆกับสองช่วงตึกเลยทีเดียว หลังจากนั้นมีหนึ่งในสามของดวงไฟซึ่งเป็นเหมือนแสงเลเซอร์สีฟ้าเนี่ยส่องมาที่เทอร์รี่เลิฟเลสเขาเล่าว่าเมื่อลำแสงนั้นหยุดลงเขารู้สึกง่วงและหลับไปกลายเป็นว่าพอตื่นมาอีกทีเนี่ยเขาเห็นโทบี้เพื่อนของเขาเนี่ยออกมาจากเต็นท์ แต่สิ่งที่น่าตกใจกว่าก็คือปริซึมที่เขาเห็นสาดแสงลงมาทำให้เห็นว่ามีสิ่งมีชีวิตที่เหมือนจะเป็นเด็กๆเนี่ยจำนวนหลายสิบคนยืนอยู่ ด้วยความตกใจนะครับเทอร์รี่เลิฟเลสได้หันไปถามโทบี้ว่าเฮ้ยแกเห็นเด็กเหล่านี้ไหมโทบี้ก็เลยบอกกับเขาว่านี่มันไม่ใช่พวกเด็กๆเว้ยนี่แกจำไม่ได้จริงๆหรอว่าว่าพวกเราโดนจับตัวมาแล้วก็โดนทำร้ายอ่ะ และหลังจากนั้นพวกเขาก็จำอะไรไม่ได้อีกเลยแต่สิ่งที่พวกเขารู้สึกได้ก็คือพวกเขาเนี่ยมีอาการขาดน้ำแล้วก็มีแผลไหม้ เทอร์รี่เลิฟเลสและโทบี้เนี่ยถูกสอบสวนจากเจ้าหน้าที่หลายคนรวมถึงสำนักงานสอบสวนคดีพิเศษของสหรัฐ และพวกเขาเนี่ยได้เล่าสิ่งที่พวกเขาเจอเท่าที่จะจำได้ เหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยทำให้เทอร์รี่เลิฟเลสกลายเป็นคนที่กลัวที่โล่งและเขาต้องนอนเปิดไฟด้วยความหวาดระแวงทุกคืน ภายหลังเมื่อเทอร์รี่เลิฟเลสกับโทบี้เสียชีวิตลงทีมแพทย์เนี่ยได้เจอเข้ากับชิ้นส่วนโลหะที่มีลวดติดอยู่ถูกฝังอยู่ในเนื้อเยื่อของพวกเขาแต่ก็ไม่สามารถหาคำตอบได้นะครับว่าชิ้นส่วนเหล่านี้มาจากไหนกันแน่ บริเวณจากเวอร์จิเนียไปถึงฟลอริดา ปลายปี สองพันสิบสี่ นักบิน เอฟ เอ สิบแปด Super Hornet นายหนึ่งที่ชื่อว่า ไรอัน กลาเวส เขาได้กล่าวต่อ The Pentagon and Congress ถึงเหตุการณ์การชนเข้ากับวัตถุบางอย่างที่ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร ขณะทำการบิน เขาอธิบายว่ามันเป็นวัตถุที่ไม่มีเครื่องยนต์ใดๆติดอยู่ แต่สามารถบินขึ้นมาได้ถึง สามหมื่น ฟุต ในขณะที่เจ้าหน้าที่บางส่วนสันนิษฐานว่ามันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ทดสอบการบินโดรนขั้นสูงก็ได้ ภาพที่ถูกบันทึกในวิดีโอก็ได้แสดงให้เห็นถึงการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้น โดยหลังจากที่มันเคลื่อนที่ได้สักพักมันก็หยุดลงและหักเลี้ยวไปอีกทิศทางหนึ่ง ซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่บางส่วนเนี่ยไม่คิดว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ครับ เพราะการหยุดและการเลี้ยวกระทันหันเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก และถ้าเป็นโปรเจกต์จริงก็จะต้องถูกดูแลความปลอดภัยให้มากกว่านี้ แต่ไรอัน กาเวสเองก็ไม่กล้าฟันธงนะครับว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยจะเป็นสิ่งที่แปลกหรือแตกต่างไปจากที่เคยมี เพราะพวกเขาเองเนี่ยก็มีเครื่องบินที่มีความสามารถในการบินสูงเหมือนกัน แต่กับการที่บินได้สูงถึง สามหมื่น ฟุต และการรวมพลังของเครื่องยนต์กับท่อไอเสียไว้ในเครื่องเครื่องเดียวนั้น คือความสามารถที่เขาเห็นในวัตถุลึกลับลำนั้น ซึ่งแสดงถึงประสิทธิภาพอันมหาศาลของมันครับ วอชิงตัน ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เคนเนธ อาร์โน นักบินพลเรือนรายหนึ่งเล่าว่า เขาเห็นวัตถุเรืองแสงสีฟ้าขาวจำนวน เก้า ชิ้น บินอยู่บนท้องฟ้าบริเวณวอชิงตัน และมันบินเป็นรูปตัว วี ด้วยความที่เขาเป็นนักบินเนี่ยเขาจึงสามารถคาดเดาความเร็วของเจ้าวัตถุนี้ได้ ว่ามันน่าจะบินด้วยความเร็วประมาณ สองพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยแหละครับ ในขณะเดียวกันก็มีอดัมนักสำรวจภูเขา เขาเห็นวัตถุเดียวกันเนี่ยในช่วงเวลาเดียวกันด้วย ตอนแรกเนี่ยเคนเนธ อาร์โนเขาไม่ได้คิดว่ามันคือ UFO หรืออะไรทำนองนั้นนะครับ แต่คิดว่ามันอาจจะเป็นเครื่องบินของทหารก็ได้ แต่กองทัพก็ได้ออกมาบอกว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยพวกเขาไม่ได้ทำการทดสอบการบินใดๆทั้งสิ้น หลังจากนั้นก็มีรายงานการเจอวัตถุประหลาดเพิ่มขึ้นจนทางการเริ่มการตรวจสอบที่มีชื่อว่า Operation Sign แต่พวกเขาก็ไม่สามารถสรุปได้ว่าสิ่งที่ผู้คนเห็นกันคือ UFO จริงๆ ถึงแม้จะมีข้อสันนิษฐานที่ถูกยกขึ้นมาบ้างในระหว่างการตรวจสอบก็ตาม แต่โปรเจกต์นี้ก็ไม่ได้สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับ ทางการได้ต่อยอดโปรเจกต์ดังกล่าวกลายเป็น Project Blue Book ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะบันทึกรายงานการพบเห็นวัตถุประหลาดในอเมริกา โดยรวมๆกันแล้วเนี่ยมีรายงานการพบวัตถุลึกลับเนี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ชิ้นเลยทีเดียวครับ เห็นได้ว่าสหรัฐเนี่ยเป็นพื้นที่ที่พบเจอวัตถุต้องสงสัยที่ว่าจะเป็น UFO บ่อยมาก แต่ก็ไม่มีใครสรุปได้ว่ามันคือ UFO จริงๆ ได้แต่คาดเดากันไปต่างๆนานา แม้กระทั่งเมื่อสองปีที่แล้ว หน่วยงานที่ถูกก่อตั้งขึ้นเพื่อศึกษาเกี่ยวกับวัตถุบนท้องฟ้าอย่าง Unidentified Aerial Phenomena Task Force ซึ่งถูกก่อตั้งโดยกระทรวงกลาโหมของสหรัฐได้ออกมาเปิดเผยว่าเหตุการณ์ที่มีคนพบเห็นวัตถุบนท้องฟ้าน่าจะเป็นวัตถุที่ถูกสร้างขึ้นมาจริง แต่ทางหน่วยงานเนี่ยไม่พบข้อมูลว่าวัตถุเหล่านั้นเป็นของมนุษย์ต่างดาวแต่อย่างใดครับ นั่นก็แปลว่าเราอาจจะพูดได้แค่ว่าสิ่งที่เห็นบนท้องฟ้าเนี่ยเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่แค่ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่าเท่านั้นเองครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าการพบเจอวัตถุประหลาดหรือ UFO เนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนยุคสมัยใหม่เท่านั้น แต่ความจริงแล้วไม่ใช่แบบนั้นเลยครับ เพราะถ้าย้อนกลับไปในสมัยโรมันเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยก็มีการบันทึกการพบเห็นวัตถุประหลาดด้วยเหมือนกัน ฟรีเจีย ริพับลิกันโรม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่กรุงโรมเมื่อประมาณ เจ็ดสิบสี่ ปีก่อนคริสตศักราช จากบันทึกของพลูทาร์กนักประวัติศาสตร์ชาวโรมันระบุไว้ว่ามีผู้พบเห็นสิ่งแปลกประหลาดบนท้องฟ้าในช่วงที่กำลังเกิดการสู้รบกันระหว่างโรมกับฝ่ายศัตรู พวกเขาเนี่ยเห็นอะไรบางอย่างที่มันมีรูปร่างคล้ายกับขวด มีประกายเหมือนเปลวไฟสีเงินพุ่งลงมาที่สนามรบ พวกเขาตื่นตกใจแต่ก็ไม่มีรายงานว่ามีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ เมื่อเวลาผ่านไปได้มีผู้เชี่ยวชาญในสมัยใหม่เนี่ยเข้ามาศึกษาเรื่องนี้ ซึ่งเขาก็คือ ดอกเตอร์ริชาร์ด สตอเตอร์ นักดาราศาสตร์ฟิสิกส์แห่งองค์การนาซา ดอกเตอร์ริชาร์ดได้กล่าวว่าสิ่งที่ชาวโรมันได้เห็นในครั้งนั้นน่ะอาจจะเป็นอุกกาบาตชนิดหนึ่งที่เรียกว่า โบไล และการที่พวกเขาเห็นมันกระจายตัวเหมือนเปลวไฟ นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าอุกกาบาตชนิดนี้แตกตัวในชั้นบรรยากาศ และการกระจายตัวก็ทำให้สีของมันเนี่ยออกเป็นสีเงินๆนั่นเองครับ กรุงเทพมหานคร ฝั่งบ้านเราก็มีเหมือนกันนะครับ เป็นเหตุการณ์การเจอวัตถุประหลาดบนท้องฟ้าแถวบริเวณสว่างวงจังหวัดกรุงเทพ โดยเมื่อประมาณปีที่แล้วเนี่ยผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งที่ชื่อว่าคุณแบงค์ ได้ลงคลิปที่ถ่ายบางอย่างเนี่ยที่มีแสงจ้าออกมาในช่วงเย็นของวันหนึ่ง ตอนแรกเนี่ยเขาคิดว่าเป็นอุกกาบาต แต่พอเห็นว่ามันเป็นสีแดงปนสีเหลืองและบินฉิวอยู่บนท้องฟ้า เมื่อคลิปของเขาเนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปก็มีสื่อไปสัมภาษณ์คุณแบงค์มากมาย แถมยังมีอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีของคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อย่างอาจารย์วีรชัยพุทธิวงศ์เขาได้ออกมาให้คำอธิบายความน่าจะเป็นเกี่ยวกับสิ่งนี้ครับว่า สิ่งที่คุณแบงค์กับแฟนเห็นเนี่ยอาจจะเป็นแค่เครื่องบินครับแต่แสงของพระอาทิตย์ยามเย็นเมื่อมากระทบกับเครื่องบินก็อาจจะเกิดการสะท้อนของแสงทำให้เห็นเป็นสีแดงและสีเหลืองก็เป็นได้ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็น หก เหตุการณ์ที่ผมยกตัวอย่างมานะครับ แต่ถ้าจะพูดถึง UFO เนี่ย แต่จะไม่พูดถึงสถานที่นี้ก็คงไม่ได้ งั้นผมขอหยิบมาเล่าให้ฟังอีกสักหนึ่งที่แล้วกันนะครับ Area ห้าสิบเอ็ด ถ้าพูดถึงสถานที่นี้เนี่ยเราก็คงคิดถึงเอเลี่ยนกันมาเป็นอย่างแรกเลยนะครับ โดยที่มาของมันเนี่ยก็คือต้องย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีวัตถุทางอากาศที่ไม่ระบุตัวตนเนี่ยชนกันในรัฐนิวเม็กซิโก ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งใกล้กับ Area ห้าสิบเอ็ด ฐานทัพอากาศของสหรัฐ ทำให้ผู้คนเนี่ยเกิดความสงสัยในเรื่องนี้เป็นอย่างมาก จนทางกองทัพเนี่ยต้องออกมาบอกว่ามันคือบอลลูนตรวจอากาศ แต่ก็ดันมีผู้คนที่ไปคิดว่ามันคือ UFO ที่กองทัพเนี่ยปกปิดเอาไว้ ทำให้เริ่มมีกระแสมนุษย์ต่างดาวเกิดขึ้น ทำให้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยทางรัฐบาลได้ออกมาเปิดเผยอีกครั้งว่ามันคือบอลลูนตรวจการในการทดสอบนิวเคลียร์ แต่ที่มันจะลบกระแสพวกนั้นไป แต่มันดันเป็นการเพิ่มเชื้อไฟให้ผู้คนที่สงสัยเนี่ยสงสัยมันมากขึ้นไปอีก นั่นก็เพราะว่าในการรายงานทั้งสองครั้งเนี่ยมันดันไม่เหมือนกันครับ ทำให้ผู้คนเนี่ยสงสัยมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง บวกกับการที่ในเวลาต่อมาเนี่ยมีชายที่ชื่อบ๊อบลาซา เขาคือคนที่อ้างว่าเป็นนักฟิสิกส์ที่เคยทำงานอยู่ใน Area ห้าสิบเอ็ด เขาบอกว่าเขาเนี่ยแหละคือคนที่แยกชิ้นส่วน UFO และอ่านเอกสารหลายอย่างของทางรัฐบาล ทำให้ความเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวใน Area ห้าสิบเอ็ด เนี่ยเพิ่มมากขึ้นจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีอีกหลายเหตุการณ์เลยนะครับ ซึ่งแต่ละเหตุการณ์เนี่ยถึงจะมีคำกล่าวอ้างหรือบันทึกการพบเห็นสิ่งที่แปลกปลอมที่คล้ายกับ UFO แต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็ยังไม่สามารถสรุปได้ชัดเจนอยู่ดีว่ามันคือ UFO จริงๆ ตราบใดที่มันยังเป็นแค่ข้อสันนิษฐาน ยังไงผมก็ลองฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ในแต่ละเหตุการณ์ที่ผมได้เล่ามา สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่างๆ หรือร่วมกันแชร์ประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับการพบเจอสิ่งประหลาดบนท้องฟ้าในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ฟังมาถึงจุดๆนี้ ตอนนี้ทางช่องพร้อมเหลาของเรามีระบบ Super Thanks แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนพวกเราโดยตรงผ่านช่องทางนี้ได้เลย ยังไงข้อมูลผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ